เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแปลกกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มารีวิวนักเตะตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่า มาอัปเดตทีมของผมเองนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าผมเปลี่ยนนะฮะมาใช้ Full Man U สักพักแล้วนะครับ คือผมน่ะชอบแมนยูนะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่มีนักเตะแมนยูเลยครับ เรียกได้ว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ชุดปัจจุบันเนี่ยแทบไม่มีในทีมผมเลยนะครับ แต่ว่า พอมานั่งดูๆแล้วนะครับ ก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ย ผมไปเห็นโพสต์พี่คนนึงเขามีตัวแบบ full อาร์เซนอลบวก8ไอคอนก็บวก5ทั้งทีมฮะความคิดความฝันครับ <laughs> ว่า อยากจะลองทำให้ได้แบบนั้นดูนะ แต่ก็ต้องลองดูครับว่าจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นทีม full แมนยูนะครับ มูลค่าประมาณสัก 13,000 ล้านละกันอีกประมาณ 4,000 ล้านน่าจะเป็นตัวแบบตัวแถมๆที่อยู่ในตัวสำรองอาจจะใช้บ้างไม่ใช่บ้างนะครับ เดี๋ยวก็ทยอยดูกันไปนะ เพราะว่าผมก็ ปรับแผนตามที่คิดว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับในปัจจุบันที่แมนยูเล่นกันอยู่นะก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ <laughs> ก็ถือว่าค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกัน แต่ว่าตัวแมนยูเนี่ยเอายุคเก่าผสมกับยุคปัจจุบันก็ยังถือว่าพอเล่นได้นะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าผมมีตัวอะไรบ้างนะครับ ผมเล่นแผน 4-2-3-1 ครับ เล่นเป็นแผนปกติเลยนะครับ แล้วก็ นักเตะที่มีก็คือตามในรูปเลย เป็นบวก 5 ทั้งทีมนะครับ แล้วก็มีบวก 8 3 ตัว บวก 6 1 ตัวนะ โกเนี่ยเป็นจอร์แดเป็นดีนไฮเดอร์สันนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยมีข่าวจะย้ายไปอยู่ย้ายยืมตัวอีกแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงนะ แต่ก็ ผมคิดว่านะดีนเฮนเดอร์สันเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เล่น full แมนยูเนี่ยดีนเฮนเดอร์สันก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดมีงบ เรื่อง FP สักหน่อยเนี่ยโรเมโรนะครับ หรือว่า DKR เนี่ยน่าจะเป็น choice ที่ดีกว่านะดีนเฮนเดอร์สันผมยังรู้สึกว่ามันยังเป็นแบบ ช็อตเวอร์มันยังเยอะแต่ถือว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามัน buff stat ค่อนข้างเยอะนะครับ back four ฮะเป็นเซตใหม่ทั้งหมดเลยนะ ยกเว้นลีโอเฟอร์ดินานนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมชอบกองหลังที่มีความเร็ว ซึ่งแมนยูลองดูดิโอ้โห มีใครบ้างไม่มีเลยนะที่มีความเร็วนะครับ แล้วมาดูนี่ฮะตัวเซเบ้ครับที่ผมใช้ฮะ ความเร็ว 120 นะฮะ speed ต้น 116 คล่องตัว 116 นะครับ พวกพลังป้องกันอื่นๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ 110 ขึ้นไปเกือบหมดแล้วนะ มีแค่เข้าสกัด 109 นะครับ แต่อันนี้เป็นบวก 8 นะ ก็ถือว่า อันนี้ตีเองนะครับ ผมตีเองบวก 8 เนี่ย มีป็อกบาตีเอง แล้วก็ตนเชเบ้ตีเองนะครับ ค่าพลังถือว่าดีมาก เอาไปเล่นจริงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ย stat ความเร็วอาจจะแค่ 110 แต่เอาไปเล่นจริงๆ แล้วผมรู้สึกว่าริโอเฟอร์ดินานด์น่าจะเร็วกว่านิดนึงนะครับ แบ็คขวาวันบิสซาก้าครับ แน่นอนอยู่แล้วโจทย์ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะ ก็จะมีวาเลนเซียอาชลียังนะครับ ซึ่งถ้า FP7 เนี่ยผมแนะนำบิซาก้าดีกว่านะครับ น่าจะดีที่สุด ไม่ได้เร็วมากแต่ว่าเข้าบอลค่อนข้างชัวร์นะเหมือนกับตัวจริงนะครับ มีอเล็กเตลิสครับ ก็ใช้ได้แต่น่าเสียดายที่ว่ายังไม่อัปเดตว่าเป็นแมนยูนะ ถ้าเกิดอัปเดตแล้วนะผมว่าจะเปลี่ยนเป็นบวก8สักหน่อย ถ้าบวก8แล้วเนี่ยค่าพลังน่าจะเวอร์กว่านี้เยอะเลยครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถือว่า ยังไม่ค่อยคุ้มนะ ผมว่าเป็นบวก5ที่ราคามันเกือบ 40,000 M อ่ะยังไม่ค่อยคุ้มราคาที่จะเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ รับบวก8ตั้งนานเดี๋ยวประมาณ 20,000 M นะแป๊บๆโอ้ทะลุไป 40,000 คนตั้งขายเพียบทำใจซื้อไม่ลงจริงๆนะครับ มาอยู่ที่กองกลาง 2 ตัวนะครับ บ็อกบาร์แล้วก็เฟร็ดนะเฟร็ดตอนนั้นมีคนตั้งขายพอดีนะครับ มาดูก่อนอ่ะเฟร็ดเนี่ยค่าพลังเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ เป็น FP14 นะ PTB นะครับ บวก8 skill บวก5ดาวมี Playmaker แล้วก็ Technical Dribbler นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างให้อารมณ์สไตล์แบบกองเต้เลยนะ ผมชอบมากนะตัวนี้เป็นตัวที่แบบเล่นดีกว่าที่คิดเล่นดีกว่าที่คาดมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีงบนะฮะ แล้วเกิดชอบกองกลางแมนยูอ่ะ คือกองกลางแมนยูหาตัวเร็วๆยากนะ ผมบอกเลยว่าเฟสน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่เร็วมากๆ เร็วที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะในรุ่นปัจจุบันนะ ตัวดูโอข้างๆก็ครับเป็นป็อกบาร์ครับ ดูค่าพลังฮะ อันนี้ตีเองนะฮะ บวก 8 ครับ พลังในการยิง 120 ครับ เลี้ยงบอลควบคุมบอลอะไรพวกนี้ดีหมดเลยนะ แข็งแกร่งความอึดเนี่ย119 นะครับ โอ้โห มันเวอร์มากนะ ค่าพลังต่างๆของป็อกบานะครับ ป็อกบาเนี่ย คือเอาจริงๆในเกมมันเก่งแหละ ถึงแม้ว่าตัวจริงปัจจุบันฟอร์มมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ เป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมทั้งรักทั้งเกลียดอะคือตอนที่เขาย้ายมาก็ดูเป็นความหวังนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยทำตัวไม่ค่อยน่ารักนะ ก็เลยทำให้จัดอยู่ใน tier แบบ จะไปก็ได้ ไม่ไปก็ไม่เสียดาย ใช้คำว่าไปก็ไม่เสียดายนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเกม FIFA Online 4เนี่ย ป็อกบาเป็นมิดฟิลด์ตัวหนึ่งที่ ถือว่าเก่งที่สุดในเกมนะครับ ใช้คำว่าในเกมนะ ชีวิตจริงเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหมูลค่าหายยับต่อยับแล้วนะครับ เรางี้ดีกว่าแฟนแมนยูลองคอมเมนต์ดีกว่าป็อกบาเนี่ยย้ายมาอยู่กับเราเนี่ยประมาณ 80 กว่าล้านนะครับ คิดว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดป็อกบาจะได้ย้ายไปนะ ไม่ว่าจะเป็นปารีสยูเว่หรือมาดริดเนี่ยค่าตัวจะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูนะ นี่ครับ 3 ตัวรุกแถวบนหรือว่า 4 ตัวรุกแถวบนหน้าสุดนะครับ ฝั่งซ้ายฮะแรดฟอร์ดครับแน่นอนฮะเหมือนปัจจุบันเลยนะใช้แรดฟอร์ดยืนนะครับค่าพลังเวอร์มากนะ นี่แค่บวก 5 นะ ตอนแรกอะผมพยายามหาบวก 8 แต่รู้สึกว่าโอ้โหปีแบบพวกปี BOE อะ มันแพงมากอะคือตอนแรกอยากได้แรดฟอร์ดบวก8ก่อนบูโน่ด้วยซ้ำเพราะว่าบูโน่เนี่ย ยังรู้สึกว่าเขายังไม่สุดอะแต่แรดฟอร์ดนี่คือสุดแล้วนะครับทั้งเรื่องการเล่นอะไรต่างๆนะค่าพลังดีมากความเร็ว speed ต้นทะลุ120หมดเลยนะครับ เอาไปเล่นจริงก็เล่นเก่งมากนะไปกับบอลได้ดีมากนะครับบรูโน่ครับราคาถูกคุ้มค่านะเล่นใน full แมนยูเก่งมากนะครับยิงไกล120นะไปยิงจริงก็ใช้ได้นะครับจ่ายบอลโหดมากนะสำหรับบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับ แล้วก็ เป็นดูโอฮะ gen กลางๆแล้วกันคือยังเตะอยู่แต่ว่าไม่ได้ค้าแข่งกับแมนยูนะครับนั่นคือเวนรูนี่และก็คริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับเวนรูนี่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดของเวนรูนี่ที่มีนะตอนนี้ในเกมนะครับ พลังในการยิงกับยิงไกลเนี่ยเวอร์มากนะ120 121สมดุล122นะครับถือว่าโหดสัตว์รัสเซียเหมือนกันนะครับความอึดก็ดีมากนะ แล้วก็นี่ครับคริสเตียโนโรนัลโดฮะแดงแป๊ดนะฮะลองคิดดูว่าถ้าโอ้โหมีปัญญาซื้อบวก8ผมว่าน่าจะแดงแบบแดงก่ำอ่ะกระโดด121ก็พุ่งลม121นะครับลูกโทษ120พลังการยิงจบสกอร์ speed ต้นความเร็วทะลุ120หมดเลยนะครับดีมากๆนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเอาจริงเนี่ยผมใช้คริสเตียโนโรนัลโดสลับ หน้าเป้ากับรูนี่นะครับแล้วก็ตัวสำรองก็ไม่ค่อยมีตัวของแมนยูมาเท่าไหร่นะมี ดาโลนะก็ได้ลงบ้างนะครับถ้าแบ็คขวาแบ็คซ้ายขวาไม่ฟิตนะฮะตัวสำรองอื่นก็ไม่ค่อยมีราคาครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็อนุมานได้ว่าประมาณสัก 130,000 M นะครับสำหรับ full แมนยูชุดนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ฮะสามารถมาดู team color ได้นะตอนนี้เนี่ยผมทำ team color น่าจะติดถึงขั้นที่4แล้วนะครับก็คือมีนักเตะทั้งหมด10 คนขั้นต่ำนะครับแล้วก็มันจะให้เล่นกี่โมงกี่แมตช์นั่นแหละแล้วก็จะได้เข้าค่าพลังพิเศษนะความแข็งแกร่งกับบ่งบอลเพิ่มทุกตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เล่น full นะแนะนำเลยนะครับพยายามดูเงื่อนไขนะแล้วก็ ดูได้นะอย่างเช่น ใช้คำว่าอย่างเช่นละกันมีทีมไหนบ้างที่น่าเล่นเนี่ยบาเยิร์นสมมตินะบาเยิร์นเนี่ยสมมติว่าเป็น10ตัวนะครับนี่เงื่อนไขคือเล่น all match 6 แมตช์นะครับแล้วก็เล่น ranking ได้ระดับ S นะครับ เลี้ยงบอลบวก2จบสกอร์บวก1ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะถือว่าบวกค่อนข้างเยอะนะครับดูอย่างมาดริดเนี่ยขวัญใจนะฮะส่งไกลควบคุมบอลอันนี้ผมว่าเฉยๆ ไม่ได้แบบบวกช่วยอะไรมากนะ นี่ส่งสั้นเลี้ยงบอลก็โอเคผมจำได้ว่าลิเวอร์พูลอ่ะดีเดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อนอันนี้แวะดูแป๊บหนึ่งบาซ่าโอเคครับ ลิเวอร์พูลอยู่ไหนนี่ครับลิเวอร์พูลนี่เห็นไหมจำได้ว่าลิเวอร์พูลดีความเร็วบวก2จบสกอร์บวก1นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าทีม full team อะไรน่าสนใจลิเวอร์พูลครับนักเตะที่บวกความเร็วขึ้นมาอีก2เนี่ยคิดดูนะทั้งซาร่ามาเน่อย่างเงี้ยโอ้โหมันจะวิ่งกันขนาดไหนนะ แล้วก็มีโชต้าด้วยอีกคนหนึ่งนะครับถ้าแฟนผมคนไหนอยากให้ผมดูอยากดูรีวิวโจต้าบอกได้นะแต่ว่าน่าเสียดายครับที่ ปีเทพๆเนี่ยยังน้อยไปนิดนึงแต่ว่าผมชอบเขามานานแล้วนะโชต้านะครับอยากได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ ย้ายไปอยู่กับ ลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับไม่มีตัดเกรดอยู่แล้วนะเพราะว่าลืมให้ดูแผน ให้ดูแท็กติกนักเตะนะนี่ครับประมาณนี้ผมตั้งแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าอยากให้4ตัวบนนะโฟกัสกับเกมรุกค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ลงมาบ้างนะครับ ลองปรับตามได้นะบุกกันมันใช้ได้เลยครับแท็กติกทีมผมปรับแล้วนะ คือเน้นเคาะบอลแทงทะลุช่องมากขึ้นนะครับจ่ายบอลสั้นมากขึ้นนะนักเตะ regroup หรือว่า วิ่งเข้าหาเพื่อนในการจ่ายบอลดีขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องของเกมรับเนี่ยมันจะ pressing น้อยลงนะแล้วแต่คนถนัดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าว่า Full Man U ในแบบของผมนะครับเอาไปเล่นจริงจะเล่นสนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจขนาดไหนนะครับไม่มีตัดเกรดนะไปพบกันเลยครับสำหรับไฮไลท์ครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์นะครับของ Full Team Man U ของผมเองนะครับก็ โดยส่วนตัวนะผมใช้คำว่าโดยส่วนตัวแล้วกันนะครับผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็น Full Team แล้วก็บวกเยอะๆเนี่ย ค่าพลังต่างๆเนี่ยมันจะดูแบบมันจะเล่นง่ายขึ้นเป็นพิเศษอ่ะมันจะดูเร็วขึ้นแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ยและทุกตำแหน่งนะฮะเล่นเติมเกมสอดรับสอดประสานกันค่อนข้างดีนะครับคือ ถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ย ถ้าเกิดจะจับนักเตะเจนเก่าทุกคนมาใช้เลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่ามันก็มีบางตำแหน่งที่เลือกค่อนข้างยากนะครับเช่น กองหลังนะหรือว่ากองกลางมันจะมีประเภทแบบแค่พอลสโคหรือว่ารอยคีนนะครับซึ่งถือว่าใช้ค่อนข้างยากนะโดยส่วนตัวนะครับเพราะว่าในเกม FIFA Online 4เนี่ยค่อนข้าง ให้ความสำคัญกับกายภาพพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือว่าความแข็งแกร่งนะซึ่งพอลสโคที่มีในเกมเนี่ยใช้คำว่าเคยมีละกันนะครับณตอนนั้นน่ะคือณปัจจุบันก็ยังมีอยู่เลยแหละ มันคือเขาอะเก่งนะยิงไกลดีแล้วก็จ่ายบอลเทพแต่ว่าความเร็วไม่ได้แล้วครับแล้วก็ตัวเล็กด้วยนะทำให้โดนเบียดสู้ไม่ได้นะครับ รอยคีนก็ถือว่าแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันเลยยืนตำแหน่งก็ดีนะครับแต่ก็ถือว่าช้าไปแล้วเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องจับมาผสมกับเจนใหม่ครับอย่างป็อกบาเฟร็ดอะไรพวกนี้ที่ถือว่ามีความเร็วนะแล้วก็เล่นได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้างสมดุลเลยนะในการขับเคลื่อนแดนกลางนะครับ ส่วนแดนหน้าครับปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่ามาน่าเสียดายที่ว่ามาซิยาวเนี่ย มันปีที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยโอ้โหดูช็อตนี้เวอร์มากผมช็อตยิงช็อตเนี้ยผมเฮ้ยนะก็แบบสวยมากๆกับผมว่านะอย่างมาซิยาวที่เป็นกองหน้านะปัจจุบันอ่ะ หรือว่าแม้แต่คาวานี่ที่เพิ่งย้ายมาใช้คำว่าเอาเฉพาะมาซิยาวแล้วกันนะครับคือปีเทพๆของเขาล่าสุดอะยังมีแค่ปี GR อยู่เลยอะคือตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ผมแบบยังอยากใช้คือเด็กแมนยูยุคผมอะมันก็โตมากับรูนี่โตมากับโรนัลโดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวรุกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ gen ปัจจุบัน 100% นะครับแต่ก็ยังถือว่าค้าแข้งอยู่นะ เอาที่ผมดูทันดูเนี่ยก็เนี่ยแหละฮะรูนี่โรนัลโดริโอเฟอร์ดินานด์ที่อาจจะแบบขอนิดนึงที่แบบเป็นนักเตะที่แบบชอบส่วนตัวแล้วก็อยากจับมาใช้ในเซตปัจจุบันนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายก็คือ อาเล็กเตลิสเนี่ยเขายังไม่ได้ full team นะยังไม่ได้โบนัส full team นะครับถ้าเกิดได้เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะเร็วกว่านี้นะแต่ก็คิดว่าน่าจะได้ในไม่ช้านี้แล้วแหละครับเพราะว่ากำลังจะมีการอัพ patch ใหญ่แล้วนะครับสำหรับเกม FIFA Online 4 นะก็รอกันได้เลยครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆครับอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดส ก็ต้องบอกเลยนะว่าถือว่าใช้ได้แต่ว่าผมคิดว่าเอาตำแหน่งบรูโน่เนี่ยจับเอารูนี่มาเล่นก็ได้นะครับแล้วก็ตำแหน่งปีกที่ถ่างออกไปเนี่ยเอานานี่มาเล่นน่าจะดีกว่านี้นะครับคือแลนกิกส์นานี่โรนัลโดพวกนี้เอามาเล่นปีกได้ดีหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ซีเรียสว่าต้องเป็นนักเตะปีปัจจุบันใช้คำว่าที่ยังค้าแข้งอยู่กับแมนยูในปัจจุบันเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าแมนยูเนี่ยตำแหน่งปีกขวาเนี่ยแทบจะไม่มีตัวไหนที่โดดเด่นเลยนะ มีช่วงนึงที่เคยมีข่าวกับซานโชอันนั้นก็คิดว่าอาจจะได้ละก็ยังไม่ได้นะครับมันจะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างหาปีกขวาค่อนข้างยากนะครับถ้าไม่ใช่แบบ โรนัลโดหรือว่าลูนี่นะแล้วก็แบ็คขวาครับถ้าไม่ใช่วาเลนเซียบิซาก้าก็ถือว่าดีครับบิซาก้าเลยถือว่าเล่นเกมรับดีนะแต่ว่าเปิดบอลอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ถือว่าค่อนข้างเหมือนตัวจริงครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้แหละฮะแล้วก็มีเรื่องกองหลังนิดหน่อยนะที่ว่าถ้าไม่ใช้ลีโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยแทบจะไม่มีตัวไหนที่ เร็วเลยนะครับในปัจจุบันนอกจากตวนเชเบ้นะครับแล้วก็สมอลลิงนะโอเคก็ฝากกันไว้ด้วยครับถ้าเกิดใครชอบก็ ฝากติดตามด้วยนะลาไปแล้วสวัสดีครับ